สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับ วันนี้มาในเมนู มันดูไม่น่ากินนะพี่น้องนะใช่ไหมเอ๋
อืม
แต่ว่ามันอร่อย <laughs> แบบไหนวะ
นั่นเด้น้ำจิ้ม
เลย
นั่น
อ๋อในถุงเกาเหรอ
เออแต่ว่าเปิดไม่ก็ได้
เอานี่ก็ได้ดอกนะ
ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับอันนี้ร้านนี้อร่อยมากนะพี่น้องเป็นร้านเก่าแก่นะครับนี่ข้างในจะมีพริกน้ำส้มดองนะครับนี่อร่อยด้วยเนี่ยพี่น้องอันนี้แซ่บๆดิพริกน้ำส้มนี่ครับ
เผ็ดเด้จะสิใส่หลาย
เดี๋ยวเราเทให้ดูเลยนะครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อ นี่
เตือนเราเด้น้ำจิ้มมื้อนี้เราเผ็ดนิดนึง
นะครับ ใส่ไปเลย อันนี้ร้านอยู่ตรงข้าง มันเป็นร้านข้าวแกงเก่าแก่นะพี่น้องอยู่ตรง ธนาคารออมสินนะครับ สาขาถนนมะลิวัลย์นะพี่น้อง อร่อยเหมือนเดิมแต่พี่ว่าไม่เค็มนะวันเนี้ย แกจะทำทุกวันพฤหัสเนาะสำหรับเมนูนี้เมนูเดียวด้วยพี่น้อง
พี่ว่ามันอร่อยอยู่วันนี้มันอร่อยกว่าทุกวันนะ มันไม่เค็มมาก
มันจะหอมกลิ่นซีอิ๊ว
แล้วก็มีกุ้งแห้งด้วย
ก็มีทุกมื้อนั่นละ
ทำไมวันนั้นไม่เห็นได้กินกุ้งแห้งเลย
หมดก่อน เพราะว่ายากกันกิน วันนี้กลมกล่อมจังเลย
อืมบอกว่าเราว่าในวันนี้มันอร่อย มันมีเห็ดหอมด้วยวันนี้
มันมีทุกมื้อ
เอาเหรอ ทำไมตอนนั้นเหมือนรู้สึกไม่ได้กินอะไรเลย
เจ้ากินบ่ทันข่อย
กินแต่ผักกาด
พี่น้อง นี่ ใส่พริกน้ำส้มนะนี่นะครับ
เจ้าก็กินเป็นแต่แซ่บแท้
หอม พริกน้ำส้มนี่จะหอม หอมอยู่ในจมูกพี่น้อง แล้วมันก็ยังมีเห็ดหอมตามนะครับ จะมีเห็ดหอมตามมากเลย แล้วก็ได้กลิ่น ซีอิ๊ว เส้นจะนุ่มนะครับ
เดี๋ยวจะลองอัน
อะไร
พีออกให้เบิ่งดู
พี
เออพี่ใส่มันน่ะแหม
นี่ใส่มันนี่เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ แกก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะพี่น้อง มันจะมีแครอท ผักกาด ผัดกับกระเทียม แล้วก็จะมีกุ้งแห้งมีหมูสับ นะครับเนาะแล้วก็จะมีเห็ดหอมนะครับแค่นี้จริงๆพี่น้อง เท่าที่เห็นนี่เลยเนี่ยนี่มันมีแค่นี้อ๋อ แล้วก็จะมาม้วนกับ เส้นเฉยๆเนี่ยมันเป็นสูตรโบราณนะครับเนาะ แล้วก็กินกับอัน พริกน้ำส้มนี่พริกน้ำส้มนี่พี่น้องนี่ นี่ พริกน้ำส้มนี่เห็นไหมครับ นี่ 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 นี่นะ ตักพริกน้ำส้มใส่เทิงๆ มันที่หอมเลยนะครับนะ นี่ ซ้ำนี่อีหลีครับ แต่มันอร่อยมากพี่น้อง อร่อยมาก หอมกุ้งแห้ง พริกน้ำส้มนะพี่น้อง ราดลงไป จะเผ็ด จะเผ็ดตามมาแล้วเนาะ แต่บ่เผ็ดจัดนะพี่น้อง หอม คำใหญ่ๆ หอม กลมกล่อม นี่พี่น้องครับ กุ้งแห้ง นี่ น้ำจิ้มฉ่ำๆ เหลืออีกถุงหนึ่งอยู่พี่น้อง จิ้มอีกถุงหนึ่งอยู่
เนี่ย
พริกแห้งก็หอมๆ เนาะ กุ้งเนี่ย กุ้งเนี่ย ยอด อร่อยมากเลย ไม่อยากวางช้อนเลย อร่อยมากครับ หอม มันเป็นอาหารเมนูธรรมดามากพี่น้อง กวนบ่เคยกินเลยว่ามันอีแซ่บนะครับ ได้กินยามใดนี่หยุดบ่ได้เลย อร่อยมากนะครับพี่น้อง ก๊วยเตี๋ยวหลอดนะครับ มันเป็นร้านข้าวแกงเก่าๆ ซึ่งสะอาดนะครับ สะอาดจะมีอาม่านะครับ ขายอยู่ตรงนั้น ร้านสะอาด แต่ว่ามันไม่เป็นเอาไป มันอยู่ตรงตึก แถวแถว ธนาคาร
กรุงไทย
ออมสินออมสิน ธนาคารออมสินครับ
ออมสินเหรอ
ครับ
ไทยออมสินกับกรุงไทยใช่ไหม
เพราะมันออมสินอยู่นี่แล้วก็เลยไปอีกหน้อยนึงก็เป็นกรุงไทย สาขามะลิวัลย์นะครับพี่น้อง พี่น้องต้องไปชิมครับ ข้างๆมันจะเป็นร้านพวกวัสดุก่อสร้างพวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นตึกแถวเก่าๆ แต่ร้านข้างในสะอาดครับ เจ้าของร้านแกพูดจาไพเราะนะครับเนาะ อาม่านะครับ แต่ทำเนี่ย มันจะได้กลิ่นแบบว่าคล้ายๆกลิ่นเหล้าจีน แล้วมันหอมนะครับ ทุกอย่างมันจะกลิ่นมันจะ กินมันจะดันขึ้นมาดังเลยพี่น้องมันหอมแล้วมันก็แซ่บมากครับ นะครับ จะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากครับพี่น้องต้องลองครับก๊วยเตี๋ยวหลอด โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีให้กันสุขสุขคนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ